ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดักคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย และนายกลัวเราเหรอ มันช่างน่าซะจริงๆนะแบทแมน คิดว่านายคือใครกันเด้อ คิดว่านายจะมาเจ้าพึมๆนะจะคิดว่าจะรอดไปได้เลย มาสิจ้าแบทแมนอยู่ไหนอ่ะโอ้นายอยู่นั่นแล้วฉันเห็นนายแล้ว <laughs> ฉันคงจะทำอะไรนายไม่ได้หรอก <laughs> กูพูดไปงั้นแหละโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปฆ่าแบทแมนกันให้ดู ไม่ว่ามันจะลำบากสักแสนเข็ญสักแค่ไหน แล้วก็จะฆ่ามัน แบทแมนจะต้องตาย ไม่วันนี้ ก็อีก2 นาทีนี้มันต้องตาย แบทแมนอยู่ไหนฉันต้องการตามหาแบทแมนโดยด่วน แบทแมนอยู่ไหนแบทแมนอยู่ไหนแบทแมนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนกันนะแสดงตัวไหมข้าชมหน่อยสิ โอ้คิวเลนอยู่นี่เหรอเออคิวเลนหลุดเหรอ เออเพื่อนเรามาช่วยแล้วโอ้โหช่วยดันให้เพื่อนนี่เอาไปเจเต็มหน้าไปเลยครับพี่น้องเอ้ยแบทแมนเจอแบทแมนแล้วเจอแบทแมนแล้ว อ๋อแบทแมนบินไปแล้วแบทแมนบินไปแล้วแบทแมน เจอแบทแมนแล้วโอ้แบทแมนเจอแบทแมนโอ้แบทแมนโดน stun แบทแมนโดนโอ้เหี้ยรัดโอ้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 แบทแมนโอ้อดแบทแมนเลย โอ้ โอ้กูโดนแหม stun กูไม่น่าวับโชว์เลยเหี้ยตาย โอ้ยแบทแมนฉันจะต้องตามล่าแบทแมนได้หรอนี้ อย่าแบทแมนฉันจะเคยยี่อยู่ให้แหลกคอยดู เอาแบทแมนเจอแล้วเผยตัวแล้วแบทแมนนายเผยตัวแล้วใช่ไหม อย่า <laughs> คิดว่าจะรอดไปได้ <laughs> กูดักหน้าแล้วแบทแมนแบทแมนอย่าเพิ่งโดนลุมตายก่อนนะแบทแมนอ๋อไอ้เหี้ยแบทแมนกูตายก่อนกูจะมาหาแล้ว เฮ้ยคิวเลนก็ได้ คิวเลนก็ได้ แบท โอ้แบทแมนฉันอยากฆ่าเจ้าซะเหลือเกินอ่ะ ฉันจะต้องทำยังไงดีนะ ทำไมกูได้แต่คิวเลนเนี่ย อ๋อแต่อย่าจะเสียเอ้ยโอ้โอ้โอ้เอลซูเอลซูเป้าบินเหรอโอ้โหเหี้ยเจ็บเจ็บไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เอลซูเป้าบิน โอ้ยเอลซูยิงทะลุกูอีกแล้วโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ ตืดตืดตืด โอ้ย แบทแมนอีก10 ปีจะเกิด <laughs> ฉันจะเล็งเป้าแบทแมน เกมนี้ไม่ฆ่าแบทแมนไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะต้องฆ่าแบทแมนให้ได้ก่อน กูคือโจ๊กเกอร์กูจะมาฆ่าแบทแมน เฮ้ยยังไม่ตายแตกไอ้สัตว์นี่เนี่ยไอ้จิ๊บปึ๊บปึ๊บโดนไอ้เอลซูรัดฉันเหรอ รัดฉันเหรอ โอ้แบทแมนมาแล้วเฮียเอ้ยคุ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 ย แบทแมนมาแล้วแบทแมนไปแล้วไอ้เฮียโอ้ยเมื่อกี้กระโดดแบทแมนจะกระพึ่มพึ่มอีกแล้วไอ้เฮีย นี่ชอบมาจะพึ่มพึ่มกูอ่ะไม่ชอบเลย คุย support มึงเปิด map ปะเนี่ยไอ้เฮียไม่ได้เปิด map เปิดปะวะ support เออเปิด map นี่หว่าแล้วทำไมกูไม่เห็นแบทแมนเลยวะ support กูคือใคร support กูคือวีล่าโอเค ตามวีล่าอ่ะวีล่าตาย เฮ้ยแบทแมนอยู่ข้างล่างแบทแมนอยู่ข้างล่างฉันเคลียร์ creep ฉันจะไปหาเจ้า โอ้เจอแล้วเจอแล้วเพื่อนไปกับกูหน่อยเอลสุไปกูเปล่าไปเปล่าไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่งมีคิวเลนแม่งมีแต่ตัวบาบๆทั้งนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเดียวแล้วล็อกเป้าหมาย ล็อกไอ้เหี้ยมันหายตัวไอ้สัตว์คุยเออนี่มาดิเอาดิโจ้เพิ่มโจ้เพิ่มกูแตกกูตายมึงต้องตายกับกูตายกับกูตายกูตายกูเนี่ย ตายกู กูได้ขาแบทแมนแล้วไอ้สัตว์โอ้ยแบทแมนตายแล้ว ว้าวขาป้อมเย็ดเก้ โอ้กูได้ขาแบทแมนแล้วนอนตายตาหลับเลย มันจะตอบอะไรกูกลับมาปะวะ อะไรวะ โดนกูแน่โดนกูแน่จะเอามึงจะจองเวรจองกรรมมึง อะไรเนี่ยแบทแมนเราสื่ออีกแล้วเฮียกูแต่จบแล้วนะไม่จบใช่ไหม จะให้กูจองเวรจองกรรมมึงใช่ไหมแบทแมน กูมาจองเวรจองกรรมมึงแล้วระวังตัวจี ฉันจะไปขยี้อยู่อย่าหายตัวนะไอ้สัตว์ ไปนู่นแหละไปนู่นแหละเฮ้ยแบทแมนแบทแมนเจอแล้วแบทแมน เอา ตายไปสัตว์ตายไปยัดเก้โอ้โหวิเดียวแตกโอ้โห เอา ไม่อยากดูอะไรอ่ะโอ้โอ้หนักใจ แบทแมนมันก็แค่ไก่ตัวหนึ่ง กุ๊กกุ๊ก เขาเองอะไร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 นี่โอ้เจ้าพึ่มเหรอเจ้าเพิ่มแตกไอ้สัตว์ <laughs> พี่แรกกลับมาแล้ว โอ้เจ๋งสัส หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามมาเป็นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายและเรียนใช้เพื่อนเราด้วยนะ